แผนภาพกล่องคือการนำเสนอข้อมูลที่แสดงตัวอย่างสำคัญของข้อมูล โดยแผนภาพกล่องจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แผนภาพกล่องจะแบ่งกันเป็นสี่ช่วง โดยแต่ละช่วงจะแบ่งกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกัน ในจุดแรกจะเรียกว่าจุดมิน จุดที่สองจะเป็นคอท้ายที่หนึ่ง คอท้ายที่สอง คอท้ายที่สาม และจุดสุดท้ายคือแม็กจุดสูงสุด ต่อไปจะเป็นการเขียนแผนภาพกล่อง บางโจทย์จะให้ข้อมูลเป็นแบบนี้ แต่ถ้าไม่มีการเรียงตัวเลขให้เราเรียงตัวเลขก่อนนะคะ จากน้อยไปมาก เราจะหาคอท้ายก่อน สูตรคอท้ายคือ คอท้าย i เท่ากับ i คูณ n บวกหนึ่งหารสี่ i คือจำนวน i จะเป็นจำนวนคอท้ายที่เราจะหา ส่วน n จะคือจำนวนตัวเลขทั้งหมด เราจะต้องนับก่อนว่าตำแหน่งมีกี่ตำแหน่ง ทั้งหมดมี ยี่สิบ ตำแหน่ง เราจะเริ่มหาคอท้ายที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ คอท้ายที่หนึ่งเท่ากับ i i จะเป็นหนึ่ง คูณ n บวกหนึ่ง n เป็น ยี่สิบ บวกหนึ่งหารสี่ เมื่อหารแล้วจะมีค่า ห้าจุดสองห้า ห้าจุดสองห้า เป็นตำแหน่งของตัวเลข เราจะเริ่มเทียบหาคอท้ายที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ ถ้าเป็นเลขลงตัวเราจะไม่ต้องหาอีก เราจะเทียบแล้วตอบได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่เป็นจุดทศนิยม เราจะต้องเทียบ แล้วหาตำแหน่งก่อน
ห้ากับห้าจุดสองห้า ห่างกันอยู่ศูนย์จุดสองห้า
ต่อไปเป็นตัวเลขตำแหน่งที่ห้ากับหก ตำแหน่งที่ห้าคือเจ็ด หกคือแปด ระยะห่างของสองตัวเลขนี้อยู่ที่หนึ่ง โดยคอท้ายที่หนึ่งเราจะหาเป็นเจ็ดบวกศูนย์จุดห้าคูณหนึ่ง คอท้ายที่หนึ่งจะมีค่า เจ็ดจุดสองห้า ต่อไปเราจะมาหาคอท้ายที่สอง เมื่อคิดเลขออกมาแล้ว เราจะได้อยู่ที่ สิบจุดห้า โดย สิบจุดห้า จะอยู่ที่ สิบ กับตำแหน่ง สิบเอ็ด จะห่างกัน ศูนย์จุดห้า โดย สิบ จะได้ตำแหน่ง สิบสี่ สิบเอ็ด จะได้ตำแหน่ง สิบหก ตัวเลขจะห่างกันที่สอง เมื่อมาคิดคอท้ายที่สอง จะมีค่าเท่ากับ สิบสี่ บวกกับ ศูนย์จุดห้า คูณสอง ซึ่งคอท้ายที่สองจะมีค่าเท่ากับ สิบห้า ค่ะ ต่อไปเป็นส่วนของคอท้ายที่สามนะคะ คอท้ายที่สามมีค่าเป็นสาม เมื่อคิดแล้วจะได้ตำแหน่ง สิบห้าจุดเจ็ดห้า สิบห้าจุดเจ็ดห้า จะอยู่ระหว่าง สิบห้า กับ สิบหก จะห่างกัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตำแหน่งที่ สิบห้า จะเป็นตัวเลข ยี่สิบสาม ตำแหน่ง สิบหก จะเป็นตัวเลข ยี่สิบเจ็ด ห่างกัน สี่ ดังนั้นคอท้ายที่สามจะมีค่า ยี่สิบสาม บวก ศูนย์จุดห้า คูณสี่ คอท้ายที่สามจะเท่ากับ ยี่สิบสาม บวกสาม เท่ากับ ยี่สิบหก ต่อจากนั้นเราจะมาเขียนแผนภาพกล่องกันนะคะ เราจะเริ่มกันที่จุดมิน จะเป็นตำแหน่งที่น้อยที่สุดคือเลขหนึ่ง ต่อไปเป็นคอไทที่หนึ่ง จะเป็น เจ็ดจุดสองห้า เจ็ดจุดสองห้า จะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะคะ ต่อไปคอไทที่สอง เป็น สิบห้า คอไทที่สาม มีค่าเป็น ยี่สิบหก ค่ะ และจุดแม็กคือ ห้าสิบ เราก็จะวาดกล่องก็จะทาบอยู่ที่จุดมิน คอไทที่หนึ่ง สอง และสาม และจุดแม็กค่ะ ต่อไปจะเป็นการฝึกทำโจทย์กันนะคะ เราจะเขียนไว้ก่อนเลยนะคะว่าสี่ช่องนี้จะแบ่งกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสี่ช่อง ต่อไปข้อที่หนึ่งให้หาพิสัย จะมีสูตรเป็น แม็กลบมิน มินอยู่ตรงนี้ แม็กอยู่ตรงนี้ แม็กลบมินจะเป็น หกสิบสี่ ลบกับมิน สามสิบหก ลบกันแล้วจะได้เป็นพิสัยเท่ากับ ยี่สิบแปด ต่อไปจะเป็นค่ามัธยฐานนะคะ มัธยฐานเนี่ยก็จะเป็นค่ากลาง ซึ่งแผนภาพกลางก็จะมีค่ามัธยฐานกับฐานข้อมูลอยู่แล้ว คอไทที่สองค่ะ เป็นมัธยฐาน คอไทที่สองจะอยู่ในตัวเลข ห้าสิบสาม ค่ะ ต่อไปคอไทที่หนึ่งนะคะ คอไทที่หนึ่งเราจะมีค่าเป็น สี่สิบสาม ค่ะ ถามหาคอไทที่สาม คอไทที่สามของเรามีค่า หกสิบ ต่อไปข้อห้า น้ำหนักช่วงที่มีการกระจายตัวมากที่สุด กระจายตัวมากที่สุดเนี่ยก็คือมีระยะห่างของข้อมูลในช่วงไหนมากที่สุด เราจะมาลองคิดกันก่อน คิดแบบเป็นตัวเลขในช่วงมินถึงคอไทที่หนึ่งเนี่ยจะห่างกันอยู่ที่หกค่ะ ช่วงคอไทที่หนึ่งถึงคอไทที่สองจะห่างกันที่สิบค่ะ ช่วงคอไทที่สองถึงสามจะห่างกันที่เจ็ด คอไทที่สามถึงแม็กจะห่างกันอยู่ที่สี่ ที่ดูแล้วช่วงที่มีการกระจายตัวมากที่สุดคือช่วงที่หนึ่งถึงสองนะคะ หรือว่าจะดูง่ายๆเลยคือดูจากรูปไหนห่างกันมากที่สุด ต่อไปข้อหก น้ำหนักในช่วงที่มีการกระจุกตัวมากที่สุด กระจุกตัวก็จะตรงข้ามกับกระจายตัว ก็จะมีช่วงที่สั้นจากที่ดูแล้วจะเป็นคอไทที่สามถึงแม็กค่ะ
ต่อไปเป็นข้อเจ็ดนะคะ เราก็จะ
ขีดดูในแผนภาพกล่อง สามสิบหกถึงห้าสิบสาม จะอยู่ในช่วงมินถึงคอไทที่สอง เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หารกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด และคูณด้วย หกสิบ คือนักเรียนทั้งหมดนั่นเองค่ะ และเมื่อคิดออกมาก็จะได้เท่ากับ สามสิบ ค่ะ
ต่อไปข้อแปดนะคะ นักเรียนที่มีน้ำหนักน้อยกว่า หกสิบ กิโลกรัม มีจำนวนกี่คน หกสิบ กิโลกรัม จะอยู่ในช่วงของมินถึงคอไทที่สามนะคะ จะคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราจะมาลองคิด เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หารด้วยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด คูณด้วยจำนวนนักเรียน หกสิบ คนค่ะ
ตัดเลยได้ ห้า นะคะ ห้า สอง สิบ สิบห้า สอง ตัดกับ หก เป็น สาม สิบห้า คูณ สาม จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า ดังนั้นข้อ แปด จะตอบอยู่ที่ สี่สิบห้า คนค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อ เก้า นะคะ นักเรียนที่มีน้ำหนักน้อยกว่า สี่สิบสาม กิโลกรัม มีร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมด น้อยกว่า สี่สิบสาม กิโลกรัม สี่สิบสาม จะอยู่ตรงนี้นะคะ น้อยกว่าก็จะเป็นช่วงมินถึงคอท้ายที่หนึ่ง คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปจะเป็นนักเรียนที่มีน้ำหนัก ห้าสิบสาม ถึง หกสิบสี่ กิโลกรัม มีจำนวนมากกว่านักเรียนที่มีน้ำหนัก สามสิบหก ถึง สี่สิบสาม อยู่กี่คนนะคะ สามสิบหก ถึง สี่สิบสาม จะอยู่ในช่วงมินถึงคอท้ายที่หนึ่ง ต่อไปจะเป็น ห้าสิบสาม ถึง หกสิบสี่ จะอยู่ช่วงคอท้ายที่สองถึงแม็ก ถ้าคิดแบบวิธีง่ายๆก็คือ หกสิบ คนหาร สี่ ก็คือ สี่ ช่วงในแต่ละช่วงจะมีคน สิบห้า คน ในช่วงมินถึงคอท้ายที่หนึ่งจะเป็น หนึ่ง ช่วง ก็จะเท่ากับ สิบห้า คน ในช่วง ห้าสิบสาม ถึง หกสิบสี่ ก็จะเป็น สอง ช่วง ก็จะมีคน สามสิบ คน ห้าสิบสาม ถึง หกสิบสี่ กิโลกรัม มีจำนวนมากกว่าก็จะคิดเป็น สามสิบ ลบ สิบห้า ก็จะมากกว่า สิบห้า คนนะคะ